สวัสดีครับ กลับมาพบกันในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง เมษายนนะครับ วันนี้เราคงจะกลับมาดูทิศทางราคาทองคำและค่าเงินบาทในช่วงปลายสัปดาห์ จากกราฟรายวัน ราคาทองคำแกว่งตัวผันผวนในกรอบแคบๆ และเคลื่อนตัวออกด้านข้างโดยมีเส้นแนวโน้มขาขึ้นระยะกลางทำหน้าที่เป็นแนวรับ ระหว่างการซื้อขาย ราคาทองคำปรับตัวลงไปทำจุดต่ำที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก เหรียญ สัญญาณ อาร์ เอส ไอ เป็นลบ ขณะที่สัญญาณ ดี เอ็ม ไอ แสดงถึงทิศทางการปรับตัวขึ้นที่ชะลอตัวทำให้ราคา <coughs> ทำให้ <coughs> ราคาทองคำระยะสั้น มีแนวโน้มแกว่งตัวออกด้านข้าง ภายในกรอบ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก และ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด เหรียญ ในกรณีที่ราคาทองคำไม่สามารถยืนปิดเหนือ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก เหรียญ ราคาทองคำจะปรับตัวลดลงไปหาแนวรับที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ เหรียญ การสู้รบระหว่างรัสเซียกับยูเครนยังคงยืดเยื้อ และไม่มีสัญญาณที่จะยุติในระยะเวลาอันสั้น ทำให้ยังเป็นตัวแปรที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำในระยะสั้น มีข้อสังเกตอันหนึ่งที่น่าจะต้องติดตามก็คือ อัตราผลตอบแทน <coughs> พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ อายุ ห้า ปี มีอัตราผลตอบแทนสูงกว่าพันธบัตรอายุ สามสิบ ปี โดยที่อายุ ห้า ปีมีผลตอบแทนอยู่ที่ สองจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่อายุ สามสิบ ปี ผลตอบแทนอยู่ที่ สองจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ สัญญาณที่ ผลตอบแทนพันธบัตรสูงขึ้น จะเป็นตัวที่ทำให้ค่าเงินดอลลาร์แข็งค่า และโดยปกติเมื่อค่าเงินดอลลาร์แข็งค่า ราคาทองคำที่ซื้อขายกันในรูปของดอลลาร์ก็จะอ่อนตัวลง ในระยะสั้น ราคาทองคำมีกรอบแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง เหรียญ และ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เหรียญ และมีกรอบแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก เหรียญ และ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ เหรียญ ตามลำดับ กลยุทธ์สำหรับการซื้อขายทองคำในวันนี้ แนะนำให้เปิดสถานะซื้อ เมื่อราคาทองคำปรับตัวลดลงเข้าหาแนวรับที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก เหรียญ เป้าหมายทำกำไรอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด เหรียญ และตัดขาดทุนเมื่อราคาทองคำปรับตัวลดลงปิดต่ำกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก เหรียญ แนะนำให้เปิดสถานะขาย Open Short เมื่อราคาทองคำปรับตัวลดลงปิดต่ำกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก เหรียญ เป้าหมายทำกำไรอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ เหรียญ และตัดขาดทุนเมื่อราคาทองคำปรับตัวขึ้นปิดเหนือ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด เหรียญ ทิศทางของค่าเงินบาทในวันนี้ จากกราฟรายวัน เราจะเห็นว่าเมื่อวานค่าเงินบาทมีการเปิดต่ำปิดสูง หลังจากที่ค่าเงินบาทปรับตัวลงทดสอบแนวรับกรอบล่างของช่องแนวโน้มขาขึ้นระยะกลางที่ สามสิบสามบาทเจ็ดสิบหก สตางค์ แท่งเทียนเกิดเป็น bullish candlestick ที่มีกึ่งกลางลำตัวเป็นแนวรับ และค่าเงินบาทเคลื่อนตัวไปตามแนวโน้มขาขึ้น โดยค่าเงินบาทมีทิศทางปรับตัวเข้าหาแนวต้านทางเทคนิค และเป็นแนวต้านทางจิตวิทยาที่ สามสิบสี่ บาทต่อ หนึ่ง ดอลลาร์ สัญญาณ ไอ เอส ไอ เป็นบวก ร่วมกับการเกิดสัญญาณ Bearish Divergence ของ อาร์ เอส ไอ ซึ่งเป็นสัญญาณเตือนให้ระวังถึงช่วงปลายตลาดขาขึ้น สัญญาณ ดี เอ็ม ไอ แสดงถึงทิศทางการปรับตัวขึ้น ค่าเงินบาท จะเปลี่ยนทิศทางปรับตัวลง เมื่อค่าเงินบาทปรับตัวลงปิดต่ำกว่า สามสิบสามบาทเจ็ดสิบหกสตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ ในระยะสั้น ค่าเงินบาทมีกรอบแนวต้านอยู่ที่ สามสิบสี่ บาท และ สามสิบสี่บาทสิบสามสตางค์ ต่อหนึ่งดอลลาร์ และมีกรอบแนวรับอยู่ที่ สามสิบสามบาทเจ็ดสิบหกสตางค์ และ สามสิบสามบาทหกสิบสามสตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ กลยุทธ์สำหรับการซื้อขายค่าเงินบาทในวันนี้ แนะนำให้เปิดสถานะซื้อ Open Long เมื่อค่าเงินบาทปรับตัวขึ้นยืนเหนือ สามสิบสามบาทเก้าสิบสตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ เป้าหมายทำกำไรอยู่ที่ สามสิบสี่ บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ และตัดขาดทุนเมื่อค่าเงินบาทปรับตัวลดลงปิดต่ำกว่า สามสิบสามบาทเจ็ดสิบหกสตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ และแนะนำให้เปิดสถานะขาย เมื่อค่าเงินบาทปรับตัวเข้าหาแนวต้านที่ สามสิบสี่ บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ เป้าหมายทำกำไรอยู่ที่ สามสิบสามบาทเจ็ดสิบหกสตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ และตัดขาดทุนเมื่อค่าเงินบาทปรับตัวขึ้นยืนปิดเหนือ สามสิบสี่ บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ และนี่คือทิศทางราคาทองคำ และค่าเงินบาทประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง เมษายน สวัสดีครับ